สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราก็มีเมนูไก่แสนอร่อยมาฝากค่ะนั่นก็คือเมนูปีกไก่เหล้าแดงนั่นเองนะคะไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันดีกว่าค่ะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ส่วนก็จะมีน้ำตาลทรายปีกไก่นะคะวันนี้เราใช้เป็นปีกไก่บนนะคะซึ่งเป็นส่วนที่นิยมทำมากที่สุดนะคะ รวมถึงน้ำปลาซอสมะเขือเทศน้ำมันพืชน้ำมันหอยซีอิ๊วดำ ซอสพริกกระเทียมสับเหล้าจีนพริกไทยป่นและรากผักชีสับละเอียดค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็จะต้องมาทำการหมักไก่ก่อนนะคะ เราก็จะใส่ปีกไก่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะพริกไทยค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ รากผักชีค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำปลา และน้ำมันหอยค่ะ ทีก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะให้เข้ากันเราจะต้องพักไก่ที่เราหมักไว้นะคะอย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะเพื่อให้เนื้อไก่ซึมซับเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เดี๋ยวพอ ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำไก่ลงไปทอดกันค่ะ ตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงที่เราหมักไก่ไว้แล้วนะคะคุณผู้ชมจะต้องใส่น้ำมันนะคะให้มากพอสมควรเพื่อที่จะได้ท่วมตัวไก่ให้ลงไปทอดนะคะเสร็จแล้วก็ต้องรอให้ร้อนจัดนะคะถึงจะใส่ไก่ลงไป ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ หรี่ไฟกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้ไฟแรงมากไปเนี่ยไก่ด้านนอกจะไหม้ก่อนที่ด้านในจะสุกนะคะ งั้นการทอดไก่ของปีกไก่เหล้าแดงจะต้องใช้ไฟกลางสักนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไก่ทอดของเราก็สุกดีแล้วนะคะแล้วก็สีก็สวยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะนำไก่ขึ้นมาพักไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทำตัว น้ำราดที่เป็นส่วนผสมของเหล้าแดงกันค่ะ หลังจากเราทอดไก่เสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำตัวในน้ำราดกันค่ะเริ่มจากใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ จากนั้นเราจะใส่ ซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสพริกนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ น้ำตาลทรายนะคะไม่ต้องมากนะคะเพราะว่าซอสมะเขือเทศเนี่ยมีรสค่อนข้างหวานแล้วนะคะรวมถึงน้ำมันหอยค่ะ ทีนี้ก็ผัดซอสนะคะให้เข้ากัน เราจะรอให้ซอสงวดสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้ซอสก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะสำหรับสุดท้ายเราจะใส่เหล้าจีนลงไปค่ะ เคี่ยวสักครู่หนึ่งนะคะให้ตัวซอสเนี่ยงวดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปคลุกนะคะ ถ้าซอสงวดไม่พอเนี่ยเขาก็จะเคลือบไม่ทั่วตัวไก่นะคะจะดูไม่น่ารับประทาน ตอนนี้ซอสก็เริ่มงวดแล้วนะคะ นี่เราจะใส่ไก่ที่เราทอดไว้นะคะลงไป นี้เราก็จะคลุกให้ทั่วนะคะ ให้น้ำซอสนะคะเคลือบบนตัวไก่ให้หมด ง่ายๆค่ะแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมาจัดใส่จานกันค่ะ ตอนนี้นะคะปีกไก่เหล้าแดงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะคะ เราก็จะวางไก่ลงไปนะคะทีนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะจะ create แบบไหนนะคะก็ตามใจชอบนะคะ ตอนนี้เราได้จานกลมมานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะตกแต่งเป็นรูปทรงวงกลมนะคะ เรียงไก่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะตัก น้ำซอสนะคะลงไป สำหรับเมนูนี้นะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมจะทำให้เด็กๆทานนะคะก็ไม่ต้องใส่เหล้าก็ได้นะคะเพราะว่าเด็กค่อนข้างจะชื่นชอบนะคะเนื่องจากมีรสชาติหวานนะคะแล้วก็อมเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ จัดจานกันนิดหน่อยนะคะด้วย ใบพาสลีย์นะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับวิธีการทำปีกไก่เหล้าแดงนะคะสนใจเมนูอื่นนะคะคุณผู้ชมไปคลิกดูได้นะคะที่เว็บไซต์นะคะ foodtravel.tv นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ